บ้านนี้ไม่หยัง เอเล่อยู่ดอกบ่ใหญ่ดอกหัง เต็มอยู่ เป็น เป็นเส้นเป็นสายเลยบึงมาเก็บซอยกันพุ่นแม่นเหมือดโอ้ตะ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 ก็เลยสิเหยียบ มันต้องเอามีดตัดตับตับตับเอารถนี่ พุ่นแม่นเหมือดพุ่น ดอกน้อยคนบ่เอาเลยได้บาน ดอกมันน้อยคนไม่เอามันเลยได้บาน โอ้ยขอโทษค่ะ ต้องเอามีดเฮ็ดจังซี่รถนี่มันจังบ่ได้เฮ็ดงานสองเที่ย นั่น ตัดขาแล้วก็หยิบเอาหยิบเอาเพราะว่าขามันสั้น ดอกมันน้อยแฮง คนเขาเจ้าเลยพอเก็บ คือมันบ้านเฮาก็ห้อยบ่เหลือแล้วดอกน้อยดอกหยังก็เด้อ เนาะหายากพี่น้อง เราก็ต้องไปเฮ็ดงานอีก พอดีแล้วบ่ได้ถือว่าเฒ่านี่ แต่น้อยๆก็ที่เฮ็ดตะเปาะตะแปะอยู่คนก็ค้านเอาแต่ขนาดบาทเราก็ซ้ำนี่แล้วนี่ ยังน้อยอยู่นี่ ดอกเริ่มบานแล้ว ก็ยังดอกน้อยอยู่ แกงใส่น้ำไหม พอดีงาม พอดีสวย บ่ทันได้เฒ่าคัก เก็บข้าวเดียวเต็มตาแล้วพี่น้องพุ่น